สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่า
แพะแคระตัวจิ๋วสุดน่ารักพากันมาเป็นครอบครัวคุณแม่พาลูกๆมาดูอะไรเนาะเจ้าจิ๋วน่ารักจังแพะแคระสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแพะแคระชอบปีนป่ายแม้จะตัวเล็กแต่แพะแคระชอบปีนขึ้นที่สูงเชิญท่านไปชมความน่ารักของแพะแคระดูสุขใจเห็นเมื่อไหร่ก็สบายตาตัวเล็กๆที่ใครๆเห็นก็ชอบบอกเลยว่าใครไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ ต้องแวะไปหาครอบครัวของแพะแคระที่น่าชื่นชม นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลมีโปรโมชั่นสุดปังอย่างต่อเนื่องสร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรมสัตว์ ให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์มีการดำรงชีวิตที่แปลกใหม่สร้างความตื่นตาให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดให้บริการทุกวันแวะไปเที่ยวหาน้องๆกันนะ
ลิงชะนี นกยูงอินทรีหัวควานอยู่ในโพรงกระต่ายเลี้ยงพ้องหมูป่ามากระจง ทุกสิ่งก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม จิงโจ้